ครับผมเพจช่างบาสนะครับ ก็สวัสดีวันที่ 21 นะครับ ก็จัดส่งรถไปทางอุตรดิตถ์นะครับ จาก FC ทางอุตรดิตถ์นะครับ ก็นี่เลยครับ เอกสารอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวจะทำการเทสรถอีกทีนะครับผม ท่อลั่นๆ นะครับ นี่นะครับ สวยหล่อแน่นอนนะครับ ระบบไฟก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ติดครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรกหน้าเบรกหลังนะครับ ไฟพาร์ทอื่นๆ นะครับ นี่นะครับ หล่อมากคันนี้บอกเลย ผมยังแบบชอบเลย โอเคครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ หล่อๆ สวยๆ นะครับ ก็เสร็จแล้วก็ทำการซีลรถนะครับ ตรวจเช็คเป็นขั้นตอนสุดท้ายเช่นเคยนะครับ เราจะซีลให้ทุกๆ คันทุกๆ ลำนะครับ ที่เราระหว่างก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ เวลาขึ้นรถนะครับ ประมาณนี้ครับ หล่อๆ สวยๆ แน่นอน ตรงปกไม่มีจกตาครับ ก็ได้ไปแล้วก็อย่าลืมเติมน้ำมันนะครับ อันดับแรกเพราะว่ามันอยู่ระหว่างขนส่งครับ เติมน้ำมันให้ได้ไม่เยอะนะครับ มันเป็นเบนซินอันตรายนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามเพจช่างบาสขายอะไหล่โซนิกมือ 2 ไว้ด้วยทางเพจ Facebook TikTok และช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ